ยินดีต้อนรับสู่ The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน คืนนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เงามืดของญี่ปุ่น เรื่องราวของชายผู้หนึ่งที่ภายนอกดูเงียบสงบ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความมืดมน Tsutomu Miyazaki หรือที่รู้จักกันในชื่อ โอทาคุ Murderer ฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อคดีสะเทือนขวัญ ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 เขาลักพาตัวและสังหารเด็กหญิงถึง 4 คน การกระทำของเขาไม่เพียงแต่โหดร้าย แต่ยังแฝงไปด้วยความวิปริตที่ยากจะจินตนาการ คืนนี้เราจะสำรวจจิตใจบิดเบี้ยวของเขา และพยายามหาคำตอบว่า อะไรที่ทำให้ชายผู้นี้ กลายเป็นปีศาจในคราบมนุษย์ ปิดไฟให้มืดลง และเตรียมใจให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจทำให้คุณไม่กล้าหลับตา ชีวิตวัยเด็กของ Tsutomu Miyazaki เกิดปี 1962 ในจังหวัดโตเกียว มีความผิดปกติทางร่างกาย ข้อมือขยับไม่ได้ ถูกเพื่อนล้อและแยกออกจากสังคม ครอบครัวร่ำรวย แต่ขาดความอบอุ่น พ่อและปู่ไม่สนใจ แม่มีปัญหาทางจิต เขาหลบเข้าสู่โลกของการ์ตูน อนิเมะ และหนังสือแนวสยองขวัญ กลายเป็นคนเก็บตัว ตัดขาดจากโลกภายนอก ในความเงียบของห้อง เขาเริ่มสะสมมังงะ หนังโป๊ และวิดีโอ เขาไม่พูดกับใคร ไม่ไว้ใจใคร และที่สำคัญ เขาเริ่มมีความคิดที่บิดเบี้ยวกับเด็กหญิงตัวเล็กๆ พฤษภาคม 1988 เขาได้ฆ่าเด็กหญิงวัย 4 ปีคนแรก มาริโคโน หลอกล่อพาเธอขึ้นรถข่มขืน และฆ่า นำศีรษะ และชิ้นส่วนกลับบ้าน เก็บไว้ถ่ายรูป วิดีโอ ส่งกระดูก และจดหมายถึงครอบครัวเหยื่อ ต่อมาเขาได้ฆ่าเด็กอีก 3 คนในรูปแบบเดียวกัน เขาไม่ได้แค่ฆ่า เขาเล่นกับความตาย สื่อมวลชนเริ่มเรียกเขาว่า โอตากุ Murderer ชายคลั่งอนิเมะที่ฆ่าเด็ก เพื่อความพึงพอใจส่วนตัว ความวิปริตในจิตใจของเขา ติดวิดีโอโป๊และหนังฆาตกรรม พบคอลเลกชันวิดีโอมากกว่า 5,000 ม้วนในห้อง พฤติกรรมที่แสดงออกถึงโรคจิต นำศพกลับบ้าน ถ่ายภาพ เขียนจดหมายเสียดสี ส่งให้ครอบครัวเหยื่อ คำพูดหนึ่งของเขาที่ทำให้ผู้สืบสวนขนลุก เด็กเหล่านั้นอยากให้ฉันปลดปล่อยพวกเขา เขาถูกจับได้ขณะพยายามถ่ายรูปเด็กหญิงอีกคนที่สวนสาธารณะ ผู้ปกครองรุมจับและส่งตำรวจ ขณะค้นบ้านพบหลักฐานเต็มห้อง ทั้งภาพศพ วิดีโอ พิมพ์ดีดที่ใช้ พิมพ์จดหมายถึงครอบครัวเหยื่อ เขาไม่ยอมรับผิด อ้างว่าถูกปีศาจในตัว ควบคุม เขามองตรงไปยังกล้องของนักข่าว แล้วพูดว่า นั่นไม่ใช่ผม ใช้เวลา 7 ปีในการพิจารณาว่าเขา บ้า หรือมีสติ จิตแพทย์แบ่งเป็นสองฝ่าย บางคนบอกเขาเป็นโรคจิตเภท บางคนบอกว่าแค่ไม่มีจิตสำนึก ปี 1997 ศาลตัดสินว่ามีความผิด 14 มิถุนายน 2001 ตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ประหารในปี 2008 หลังจากพ่อฆ่าตัวตายด้วยความอับอาย เขาไม่เคยขอโทษ ไม่เคยแสดงความเสียใจ โลกของเขาคือโลกที่เราคาดไม่ถึง ทำให้ญี่ปุ่นเริ่มตั้งคำถามเรื่อง โอตาคุ กับความรุนแรง เสื่อมโยง วัฒนธรรมการ์ตูน กับพฤติกรรมอาชญากรรม สังคมเริ่มกีดกันคนที่มีความชอบแปลกประหลาด พ่อแม่เริ่มหวาดกลัวการปล่อยลูกเล่นตามลำพัง ทุกคนสงสัยกันเอง ไม่มีใครไว้ใจใครอีกต่อไป คำถามที่ยังไม่มีคำตอบ Tsutomu Miyazaki คือสัตว์ประหลาด หรือแค่ผลผลิตของสังคมที่ทอดทิ้ง เขาเลือกเป็นปีศาจหรือถูกสร้างให้เป็น และถ้าวันหนึ่ง คนที่คุณไว้ใจ แท้จริงแล้วกำลังวางแผนฆ่าคุณอยู่ลึกๆ ในหัวของเขา คุณจะรู้ตัวทันไหม ขอบคุณที่รับฟัง นี่คือ The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน เรื่องจริงที่ไม่น่าเชื่อ และความหลอนที่แฝงอยู่ในความมืด จะถูกเปิดเผยในยามเที่ยงคืน ขอให้คุณหลับอย่างสบาย